ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ริชบอย หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด 10% ทันทีนะ
YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอัปเดตเป็นคลิปอัปเดตสำหรับ FIFA 22 นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มีตัวเข้าใหม่เป็น Politano Road to the Knockout ของ UEFA Europa League นะครับ ซึ่ง Politano เนี่ยเป็นตัวที่ลิงก์ จริงๆมันการพิเศษมันมีมาทุกๆภาคอยู่แล้ว แล้ววันนี้มันมาเป็นแนวอัปเดตได้อัปเกรดได้ ซึ่งฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเท้า work rate แล้วก็ skill move เนี่ยอยู่ในระดับที่น่าใช้นะครับ แล้วก็ stat ดีมากๆ เดี๋ยวจะไปพาไปลงลึกว่ามันที่ดีกว่าตัวเก่ายังไงนะครับ โดยเรื่องวิ่งเรื่องยิง จ่ายแล้วก็เลี้ยงเนี่ยอยู่ในระดับ 80 บวกหมดเลยเห็นปะไม่มีต่ำกว่า 80 80 เลยค่อนข้างไปทาง 85 ขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ความอึดก็ถือว่าใช้ได้ เพจเนี่ยมันมี skill ปั่น side poke side โป้งนะครับ เพราะฉะนั้นมันเท้าซ้ายนะเวลามันตัดเข้ามาปั่นเนี่ยแล้วภาคนี้ก็ meta ยิงไกล เพราะฉะนั้นค่าพลังยิงไกลกับยิงแรงของเขาก็สูงอยู่แล้ว ใส่ hunter เข้าไปกลายเป็น 90 บวกถูกไหมแล้วก็ยิงคมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายกันโชเนี่ยราคา 50,000 ผมคิดว่า ผมว่าควรทำไว้นะ ควรทำไว้ ผมแค่ชอบปีก 5 ดาว ผมไม่ทำผมก็แค่ไม่ทำเฉยๆแต่ผมแนะนำว่าถ้าใครเล่นแล้วไม่ได้เล่น skill จ๋าผมเนี่ยก็น่าทำไว้นะต่อไปเราจะไปดูว่า status มันต่างจากเดิมยังไง คือภาคนี้ EA มัน boost stat ไม่ได้ boost ตามแบบ overall นะ มัน boost แบบไส้ในต่างหากเนี่ยครับ พอเราย้อนเวลาไปดูตัว 81 เห็นปะ มันบวกวิ่ง 6 บวกวิ่ง 5 ทางที่ stat มันเพิ่มมา 3 แปลว่า EA รู้ว่าทำไมมันขายไม่ได้ นี่ครับกลายเป็น 88 วิ่งเห็นไหมเรื่องยิงอ่ะ stat overall boost มาแค่ 3 แต่เรื่องยิงบวกอย่างละ 5 อย่างละ 7 เห็นไหม ความอึดก็ 5 เห็นไหมครับ มีแค่เรื่องเลี้ยงเรื่องจ่ายที่มันบวกเหมือนจะใกล้ๆเคียงกับ overall stat เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันน่าจะคุ้มราคา 50,000 นะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันอัพเนี่ยมันจะอัพเป็น 86 นะครับ จาก 84 จะเป็น 86 จาก 84 จะเป็น 86 เลย พอ 86 ปุ๊บเนี่ยมั่นใจว่าวิ่งอะเต็ม 99 หมดอยู่แล้ว ยิงก็น่าจะคมพอที่จะยิงได้ทุกระยะ แล้วก็เลี้ยงก็คือบวกไปเรื่อยๆ คือผมคิดว่าถ้ามันอัพอะต่อให้อัพแค่ขั้นเดียวก็คุ้มแล้ว ถ้าอัพ2ขั้นก็ยิ่งคุ้มเข้าไปอีกนะครับสำหรับ Politano เนี่ยผมให้คะแนนความคุ้มค่าค่อนข้างสูงนะ ถ้าหากว่าใครแบบเป็นสายกันโชเนี่ยทำได้เลยนะตัวผมไม่ทำบางคนบอกจะงกทำไมมันดูค่าทำมันไม่น่าแพงอยู่ที่ 50,000 ไม่เกินนี้ เพราะว่า 82 83 นะครับ แล้วก็มี ตัวที่มันแพงน่าจะเป็น Road to the Knockout นะ Road to the Knockout ผู้เล่น 1 คนที่มันจะทำให้แพงที่เหลือก็คือการ์ดดำนิดหน่อย ไม่กล้าเกิน 50,000 ถ้าใครจะจัดก็แนะนำเลยนะครับว่ามันเป็นปีกที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลย ส่วน คลิปนี้เนี่ยถูกอัดโดยการไลฟ์ผ่านกลุ่มซับนะเพราะวันนี้ผมเหนื่อยมากผมแบบไปทำรายการมาไปอัดรายการมาก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้คนในเพจ Facebook ดูนะผมเลยอัดคลิปนี้มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมขอไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนนะครับ เจอกัน